สวัสดีค่ะ มิสแป้นนะคะ วันนี้แอจะพาทุกคนมาเที่ยวงานตรุษจีนที่แฟชั่นไอแลนด์กัน ซึ่งภายในงานนะคะ มีทั้งอาหารจีนโบราณ ขนมเสื้อผ้าของใช้นะคะอุ้ยเยอะแยะมากมายนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวกันเลยดีกว่า เราก็ได้ขาหมูมาแล้วนะนี่แอนนี่กินไปนิดนึงเลยนะ เพราะว่ามันอร่อยมากอะ อดใจไม่ไหว โอ้ตักยาก อืม อยากจะบอกว่า ขาหมูนุ่มมากอะ เด็ดเด็ด อันนี้แอร์ก็สั่งให้ชุดเล็กนะแปดสิบบาท แปดสิบบาทคือจานใหญ่มากนะแก ไปเถอะมาต่อร้านอื่น ตอนนี้เราก็ได้มานะคะ มันชื่อจุ๋ยกล้วยนะคะ เขาบอกว่าเป็นอาหารจีนโบราณนะ ตอนนี้ก็หาทานได้ยากแล้ว เดี๋ยวลองชิม อันนี้ไม่เคยกินนะครั้งแรกเลยอะ
ถ้าไปก็ต้องแบบแถวสำเพ็งวะถึงจะเห็น
อืม อันนี้ชื่อร้าน หลี่ชินเฮีย จุ๋ยกล้วยนะคะ
หลี่ชิงเฮีย ร้อนไหมจ๊ะ
อืม อืม
ฟิน
ตัวแป้งมันจะนุ่มๆแบบ เนียนๆอ่ะ แล้วก็ มีความหอมแบบเครื่องเทศแล้วก็เห็ดหอมมาก อร่อย เราจะบอกหาทานได้ยากแล้วนะคะ เราจะบอกแล้วก็กล่องเนี้ยแค่หกสิบบาท ได้เยอะมาก อืม ไปไปต่อร้านอื่นกัน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านเจ๊แมวหมูย่างกรอบสูตรเมืองตรังนะคะ อันนี้ เขาก็ให้มาชิมอันหนึ่งลองกินอ่ะ
พี่น้ำจิ้ม
ใหญ่มาก
อืม อร่อยอ่ะ
อันนี้จะเป็นหมูแดง
อันนี้หมูแดงค่ะ
โทษนะ ชิมน้ำจิ้มด้วยเพราะน้ำจิ้มนี้พี่เน้น เน้นน้ำจิ้มเลย ร้านนี้
อร่อยมาก
ขอบคุณมากครับผม เหลือแค่นี้แหละครับ
ปกติอ่ะหนูจะกินแบบว่ามันเนื้อมันแห้งอะเนาะแต่นี้คือแบบ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นฉ่ำนะคะพี่
ฉ่ำ อืมเนื้อฉ่ำเลยอ่ะ
และไร้มันด้วยค่ะ
จุยเลย
นี่ค่ะหอมมากสวัสดีค่ะ
ดูความจุย
อันนี้หมูแดง อืม แล้วอร่อยอ่ะ
แล้วเดี๋ยวพี่ให้ค่ะ
หอมมากค่ะพี่ แล้วคือแบบหอมเครื่องเทศมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ยังมีให้ดูอีก
อร่อยมากนี่นะ
ใช่ไหมครับ ไส้ก็อร่อยเฉพาะที่นี่เขาหมดเลยนะคะร้านนี้
อร่อย อร่อยมาก
นี่ครับความกรอบของเรานะคะ
เขาเช็คให้ดูก่อน
กรอบจริงๆ อยากจะบอกว่าเนื้อจุ้ยมาก ดูจุยซี่มาก
สุดอะค่ะค่ะเอากรอบๆค่ะ
อย่าลืมนะคะ ใครที่มางานแฟชั่นชั้นหนึ่งนะ งานตรุษจีนอย่าลืมมาร้านเจ๊แมวหมูย่างเมืองตรังนะคะ อร่อยมาก ตอนนี้เราก็อยู่ร้านเซียนซอสหมี่นะคะ อยากจะบอกว่าร้านนี้เคยออกรายการคอคุณต่อยด้วยนะ อันนี้เขาก็ให้มาชิม อืม อันนี้น่าจะเป็นเต้าหู้ อืม เต้าหู้อร่อย อันนี้อะไรอ่ะ เป็นเห็ดปะ
ก็จะเห็ด เห็ดกรอบ
อืม เห็ดก็อร่อย
เดี๋ยวครับขอเต้าหู้สองน่องครับหนึ่งชุด
เดี๋ยวมาชิมหมี่กัน อืม อร่อยอ่ะ อร่อย อร่อยพี่นัท นี่เดี๋ยวเดี๋ยว หุยหอมอ่ะ อืม หมูนุ่มมาก อร่อย อย่าลืมนะคะ มางานแฟชั่นอย่าลืมร้านนี้นะ อร่อยจริง
ชุดเล็กสิบไม้ร้อยเดียวพี่
เอาเอาชุดหนึ่งค่ะ อร่อย อร่อย
ถ้าพี่รีวิวให้หนูแถมให้เลยสองไม้
โอ้ขอบคุณค่ะแต่อร่อยจริง
เชิญเลยพี่เชิญเลย ชุดเล็กสิบไม้ร้อยเดียวชุดใหญ่ยี่สิบไม้สองร้อยชุดใหญ่นะจ๊ะ สองร้อย
อ่ะ
ขอบคุณค่ะเล็กสิบไม้ร้อยเดียว
อร่อยจริงๆ พี่นัท เจอไอ้เนี่ยขนมปังเจ้าเด็ดเยาวราชด้วย
อ๋อเอาสิเอาสิ
ก็สามชิ้นค่ะ หมดแล้วเหรอเสียดายจัง ก็เป็น โอเค ตอนนี้เราก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้วคือของกินเยอะมาก เดี๋ยวเราไปเดินช็อปกันดีกว่าปะ พี่นัทเดี๋ยวแอบเผาไปให้นะ สวยมาก
张灯结彩多热闹，春回大地呀好呀好预兆。今年一定收成好，恭祝你年更比更比，年好，张灯结彩多热闹，春回大地呀好呀好预兆，今年一定收成好，恭祝你一年更比更比。
ตอนนี้แอร์ก็กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซื้อของมาเพียบเลยของเยอะมาก ใครที่มาแฟชั่นนะคะ อย่าลืมแวะมาเที่ยวงานตรุษจีนนะคะ มีถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาคมนี้ นะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอร์เนี่ยนะ คลิปหน้าแอร์จะพาไปกินไหนอีกเนี่ย ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ